มีแฟนแล้วหรือยัง หากว่ายัง อยากจะขอให้เจ้าซอยพิจารณา คนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ
เพลงหวานของวงแซวกลุ่มศิลปินชาวลาวโด่งดังมากเมื่อ10 กว่าปีก่อน เป็นเพลงที่ทำให้พวกเขาเป็นที่รู้จักในวงการเพลงเมืองไทย วงนี้มีนักร้องนำคือศักดิ์ อธิศักดิ์รัตนวงศ์ที่ปัจจุบันยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการดนตรีของลาวในฐานะศิลปินชั้นนำที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน คุณศักดิ์เล่าย้อนให้เราฟังถึงที่มาของวงเขาว่าเริ่มจากการที่กลุ่มเพื่อนสมัยมัธยมปลายที่ชอบในดนตรีได้ไปเรียนดนตรี จากนั้นก็รวมตัวกันไปประกวดร้องเพลงจนได้รับการทาบทามเข้าสู่วงการ แม้ว่าตอนนี้สมาชิกของวงจะต่างแยกย้ายกันไปนะคะ แต่คุณศักดิ์ก็ยังคงมีผลงานออกมาในนามศิลปินเดี่ยวภายใต้ชื่อศักดิ์แซวซึ่งยังคงได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากบรรดาแฟนเพลงค่ะ
ผลตอบรับก็ยังโอเคอยู่เนาะเพราะว่าส่วนหลายคนที่รับรู้เพลงของซักกับเซลนี่ก็กลุ่มเดียวกัน
อา
คล้ายๆกันแล้วก็ยังมีคนที่ติดตามอยู่คือเก่า
แล้วก็ตอนนี้มีไปร้องเพลง มีไปร้องตามร้าน ออกคอนเสิร์ตบ่อยไหมคะ
ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆปีหนึ่งก็เฉลี่ยเดือนละ3-4งานไปเรื่อยๆอยู่เจ้า
ก็ยังมีเรื่อยๆอยู่
จะมีเรื่อยๆแล้วก็มีงานจากไทยก็ยังมีอยู่โดนๆเทื่อนึง
อืม
แล้วก็ เป็นคล้ายๆลงห้านแม่นบ่เขาจะลงไปลงตามผับตามหยัง
อืมลงตามร้านตอนนี้ก็มีอยู่บ้าง
เจ้า ก็ยังมีแล้วก็คอนเสิร์ตเวลามีคอนเสิร์ตใหญ่ๆก็ยังมีอยู่เจ้า
อืมอยู่บ้าง
แต่คอนเสิร์ตของตัวเองบ่มีละเป็นลักษณะแจมคอนเสิร์ต
อา ตอนนี้ไปแจมมากกว่า
เจ้า
เห็นตอนนี้มี
คุณศักดิ์ก็ยังเล่าอีกนะคะว่าอาชีพศิลปินในวงการเพลงของลาวไม่ใช่อาชีพที่เป็นรายได้หลักค่ะ งานในวงการเพลงก็ถือเป็นงานอดิเรกที่จริงจังและศิลปินทุกคนก็ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานออกมา ปัจจุบันนะคะนอกจากงานร้องเพลงคุณศักดิ์ก็ยังทำงานในธุรกิจโฆษณา ของบริษัทในเครือของค่ายเพลงอินดี้เรคคอร์ดของสปป.ลาวทั้งยังเป็นผู้บริหารค่ายเพลงแล้วก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวด้วยค่ะนั่นก็คือการขายอะไหล่รถโฟล์กที่มาจากความชื่นชอบ นอกจากเราได้เห็นบทบาทของคุณศักดิ์ในมุมของศิลปินผู้มากความสามารถแล้วนะคะ ก็ยังเห็นบทบาทของเขาในการเป็นกรรมการตัดสินการประกวดวงดนตรีที่เจ้าตัวต้องการเฟ้นหาศิลปินหน้าใหม่ที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานให้กับวงการเพลงของสปป.ลาว หากมองอุตสาหกรรมดนตรีของสปป.ลาวในปัจจุบันค่ะคุณศักดิ์ก็บอกว่าค่อนข้างเงียบเหงานะคะแม้ว่าจะมีศิลปินที่ออกมาสู่ตลาดมากขึ้นแต่ว่ารายได้ก็กลับลดน้อยลงค่ะซึ่งเป็นผลจากการที่ศิลปินบางรายกดราคากันเองกลายเป็นการทำลายวงการเพลงโดยที่ไม่รู้ตัว ซึ่งแม้ว่าตอนนี้อาจจะมองว่าเป็นยุคขาลงแต่คุณศักดิ์ก็ตั้งใจที่จะอยู่ในวงการคอยพัฒนาให้วงการเพลงของลาวกลับมารุ่งเรืองเฟื่องฟูอีกครั้ง
ศิลปินวัยรุ่นทุกมื้อนี้สามารถเฮ็ดเพลงเองได้แล้ว แล้วก็สามารถ mix เองสิกลายเป็นโปรดิวเซอร์เองได้หลายๆคนเนาะ แล้วก็เหลือแต่ว่าเขาหันสิเฮ็ดเพื่ออุดมการณ์หรือเฮ็ดเพื่อธุรกิจบ่ อันยุคนี้เว้าว่าเป็นยุคมืดบ่ก็บ่ถึงกับมืดเนาะ แต่คิดว่าเดี๋ยวจังได๋มันก็ กลับขึ้นมาใหม่ เพราะตอนนั้นก็ทุกคนก็ต้องซอยกัน แล้วสักก็เว้ากับหมู่อยู่ในวงว่าจังใดตัวเองก็ต้องอยู่จนฮอดมื้อที่มันกลับมา ถ้ามื้อใดมันกลับมามื้อนั้นอาจจะปล่อยวางได้ อาจจะเซาได้
และนี่คือศักดิ์วงแซวศิลปินผู้มากความสามารถที่เขาเป็นความหวังในการพัฒนาวงการเพลงลาวให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งค่ะ
ตลอดไป